สวัสดีครับ วันนี้เก็บบรรยากาศยามเช้านะครับนี่ครับก็ ปังขวัญนะครับผม
สวัสดีครับผม
แหมไอ้นี่หล่อตลอดเลยเฮ้ย ปังขวัญนะครับผมนี่ฮะก็จะมี คำแสนนะครับนี่พลายหนึ่งนะครับ ออดเอ้ยจับมา โอ้โหนะครับตอนนี้เราก็หอบหญ้ากันนะครับนี่จะไปกินที่หลักกันนะครับผม นี่เป็นหญ้าตอนเช้านะครับพลายออสของเรานะครับผม อันนี้จะเป็นหญ้าของพลายออสนะครับแล้วก็แม่แป้นแล้วก็ขุนศึกเรานะครับผมนี่นะ หน่วยเก็บเสบียงของเรานะครับผม ได้หญ้ายามเช้านะครับผมนี่นะครับ อันนี้จะเป็นพลายหนึ่งนะครับงายาวครับสุดหล่อมาก นี่นะ เร็วมา แต่เอายากเหรอ โอ้โหนี่พลายหนึ่งหล่อมากนะครับดูพลายออสเรา ยังหอบหญ้าอยู่เลยนะครับนี่หอบได้ยัง ได้ลูกโอ้โหนี่นะครับผม ก็เป็นช้างตัวใหญ่มากนะครับ ไปนะครับผมกลับบ้านกันแล้วนะครับโอ้พลายหนึ่งเขาอาบน้ำนะครับนี่ เราไม่ได้ ถ่ายไปหนึ่งแล้วนะครับนี่เราต้องมาดูแลช้างออสของเรา เนี่ยตอนเช้าเราก็ พาเดินออกกำลังกายกันทุกเชือกนะครับผม นี่ออสเราก็เดินนะครับผมเดินทุกวันนะครับ นี่ <coughs> อ้าวหยุดซะละ อ้าวนะครับดูดิครับ โอ้ยออดเอ้ย โอ้บ่าออส ดูครับโอ้ต้นไม้จะโค่นหรือเปล่าเนี่ย ต้นไม้กิ่งแห้งไม่มีนะครับอ๋อมีอยู่แต่กิ่งเล็กมากไม่เป็นไรครับ เหนียวอยู่มั้งครับผมนี่ฮะ คันอยู่นะครับ ออดแม่เร็ว คัน โอ้จะไปกินหญ้าคันอีกนะครับอาบน้ำเสร็จแล้วครับ สวัสดีตอนเช้าด้วยนะครับผมนี่ ตอนเช้าก็พาออสเดินออกกำลังกายครับ เดี๋ยวไปกินหญ้ากันต่อนะครับข้างบนนู้นนะครับ ดูดิครับ ออสดิมา ดูดิครับผม คันนะครับ สายคันมาแล้วดูครับเขย่าทั้งต้นเลย <laughs> โอ้โห หญ้าไม่ยอมวางนะ หญ้านี่เยอะอยู่นะครับ ดู คันได้นะครับ แต่หญ้านี่ห้ามวางนะครับผม ดูพลายอ๊อดเรานะครับ อ๊อดพอยังลูก ไป จะได้กลับบ้านกัน แป้นขุนศึกหิวแล้วนะ ดูครับ คันนะครับทุกคน พอช้างได้อาบน้ำเนี่ย ผิวเขาจะชุ่มชื้นนะครับ เวลาคันก็จะได้ ขี้ไคลจะได้ออกหมดนะครับผม นี่ฮะ โดนน้ำนะครับ มันก็จะทำให้ขี้ไคลออกง่ายนะครับ ง่ายกว่าตอนที่ผิวยังแห้งนะครับผม นี่ฮะ เขาถูเองนี่จะออกง่ายกว่านะครับ เราใช้แปรงถูนี่ไม่ออกเลยนะครับ คือต้องแรงมากเลยนะครับ ถึงจะออกนะครับ อ๊อดเอ้ย โอ้ นานมากเลย ดูดิ ดูดิครับ เอากระบะซอย ปลูกมาให้เนี่ย คัน คันเหลือเกิน ดูดิครับผม ไปเลย เป็นมา เร็ว เอาอีกแล้ว ยังไม่พอนะครับ ไป ต้นไม้จะหักแล้วนั่น ต้นไม้มันเล็กเกินนะครับ แรงนี่หักแน่นอน มาเนี่ย เร็ว อ๊อดเอ้ย อ๊อดมา เร็ว <laughs> ดู กินก็จะกินนะ โอ้ อะไรเนี่ย จะกินก็จะกินนะครับ คันก็จะคันนะครับผม ดูดิครับ เอาทั้งสองอย่างเลยนะครับ ต้นไม้จะโค่นป่ะเนี่ย อ๊อดเอ้ย อ๊อดมา มา มาเร็วมา พอแล้วมา เร็ว เร็วมา มาเร็วมา เร็ว โอ้โหยังไม่พออีกนะครับผม คันนะครับผม นี่ คันตลอดเลยนะครับ มาลงมาลง มาลงมาเร็ว มาลง มา พอแล้วมา จับยาให้หมดดิเบนนะถอย เบนมาจับมา เบน เบนมา เบนมาจับมาจับ เบน จับมา จับมาจับยามาเออน่ะจับมา เอาให้หมดลูกมา เร็ว ไป ไปเร็ว มา กลับบ้านกันมาเร็ว ต้นไม้จะก้นนะไม่ใช่อะไร มาเร็ว ท้องสานะครับ ไปกลับบ้านกันลูกไป มา ดูครับเห็นฉี่นะแตะฉี่หน่อย มาเร็ว พอเลย นี่นะครับผมบรรยากาศยามเช้าที่ปางนะครับอากาศดีมากเลยนะครับผม นี่จะเป็นช้างในโรงนะครับนี่จะเป็น พายบุญเป้งนะครับผมนี่พายบุญเป้ง สุดหล่อนะครับผมเชือกหนึ่งออสมาแล้ว นี่ฮะเจ้าออสนะครับ สายหอบมาแล้วนะครับทุกคน นี่บุญเป้งเห็นหรือเปล่า นี่ฮะ นี่ ดูการเก็บนะครับ มาเร็วมา นี่จะเป็นท้องสาไอ อันนี้จะเป็นออก้านะครับผังออก้าตัวเล็กนะครับ ก็จะมือเช้าของเขานะครับได้กินทุกเชือกนะครับผม จะสังเกตว่าช้างได้กินทุกเชือกนะครับ เป็นล้านคำนะครับผมอ๋ออะไรเบนไหมเบนไหม เบนไหมพี่ไปออดมานี่ เบนไหม มาเนี่ย นี่จะเป็นสีดอทองเพชรนะครับผม ไปไปไหน เฮ้เฮ้กะไปไหนไป ไปเดินไปไปก่อนเลย นี่นะครับผมนี่จะไปที่หลักพยอนะด้านบนนู่นนะ ไป สวัสดียามเช้าด้วยนะครับ ออกกำลังกายกันนะครับผม ช้างก็จะได้ ร่างกายจะได้ ไม่อยู่กับที่นะครับผมออกกำลังกายทุกวันนะครับแข็งแรงนะครับดูออสเรา นะครับผม ไป เนี่ยคุณยายนะครับคุณยายแม่มูลนะครับผม ไป สูง นี่จะเป็นโรงช้างนะครับผม ก็มี ช้างอยู่นะครับช้างเข้าเวร กันหลายๆเชือกแล้วนะครับผมนี่คุณยายนะครับคุณยายมูลนะครับผม โอเคนะครับ ไปหาขุนศึกกันหน่อยนะครับผมจะเป็นหญ้าขุนศึกด้วยนะครับกินด้วยกัน นั่นสร้อยฟ้านะครับผม เด็กหญิงสร้อยฟ้านะครับ นี่สร้อยฟ้า ครับบรรยากาศที่ปางนะครับก็จะเป็นโรงช้างนะครับ อยู่ด้านล่างนะครับผม หลักไพออสของเราก็อยู่ด้านบนนะครับผม เนี่ย ไปนะบุญ อย่านะไป เออนะไป <laughs> จะเอาหญ้าของเขา ใช่หญ้าเรานะครับผมไปเรื่อยๆนะ นี่นะครับบรรยากาศที่ปางเช้านี้ก็อากาศดีนะครับไม่มีหมอกควันเลยนะครับผม เข้าบ่ายเนี่ยหมอกควันเยอะนะครับผมต้องบอกว่า หมอกควันเยอะจริงๆนะครับ นั่นไงขุนศึกครับอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ไป ขุนศึกแล้วก็แม่วันเพ็ญ สองเอาแม่วันเพ็ญหนึ่งนะครับผมไม่ใช่แม่ขุนศึกนะครับชื่อวันเพ็ญเหมือนกันนะครับ ไปหาไปมานี่มา ไป ไปไหนมันไป ไป ขุนศึกนะครับผม เกออสเอ้ยเอาวางลง วาง นี่นะครับพลายอ๊อดของเรานะครับ ก็ได้ถึงที่หลักของเขาแล้วนะครับ แล้วก็จะได้มากินหญ้ากันตรงนี้นะครับผม เนี่ยขุนศึกเรานะครับ ทักทายขุนศึกยามเช้าหน่อยนะครับผม นี่นะครับผม สุดหล่อของเรานะครับผม อ่ะ สวัสดีครับขุนศึก สวัสดีครับยัง สวัสดีครับหน่อยสุดหล่อ สวัสดีครับยัง เสียง เสียงหน่อย <laughs> ดูนะครับ ขุนศึกนะครับ ทักทายยามเช้านะ ควาญบ้านเราก็กวาดที่หลักอยู่นะครับผม ครับ นี่ครับบรรยากาศที่ปางนะครับผม นี่พลายอ๊อดของเรานะครับผม วางหญ้าลงแล้วนะครับ จะดูหล่อไหมครับผม โอ้โห หล่อมากนะครับผม นี่นะครับ ช่วงนี้ก็อากาศร้อนนะครับผม ต้องบอกเลยว่าอากาศร้อนจริงๆ เราก็ให้ช้างอยู่ในร่มนะครับผม นี่นะครับ กินหญ้านะครับผม ยังไงก็อย่าลืมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามกันเยอะๆนะครับผม ก็เป็นกำลังใจให้กับควาญด้วยนะครับ ในการดูแลช้างของเรานะครับ กับพลายอ๊อดของเรานะครับ ก็ยังหล่อเหลาเหมือนเดิมนะครับผม ไม่เปลี่ยนนะครับ โอเคนะครับ บ๊ายบายหน่อย อ๊อด บนหน่อย บ๊ายบายหน่อยลูก บน อ๊อดเอ้ย บ๊ายบาย บนหน่อย บน กวง กวง บน กวง บน กวง กวงหน่อย เออ นะครับ บ๊ายบายนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์ครับ สวัสดีนะครับ ถ้าคันดูดิ